สวัสดีค่ะ อีกหนึ่งกำลังใจจากอีเรียมเบลล่าถึงน้าค่อม มีโอกาสได้ร่วมงานกันในภาพยนตร์อีเรียมซิ่ง ดังนั้นในวันที่น้าค่อมชวนชื่นกำลังต้องการกำลังใจหนักๆในการต่อสู้กับอาการโควิด-19 อีเรียมเบลล่าราณีจึงขอเป็นอีกหนึ่งคนที่ส่งกำลังใจให้น้าค่อมสู้ๆ โดยเบลล่าโพสต์สตอรี่ภาพจากภาพยนตร์อีเรียมซิ่งและข้อความส่งกำลังใจว่า พวกเราต้องกลับมาสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้ท่านเขียดผู้มีแก่ของพวกเราค่ะ แฮชแท็กส่งกำลังใจให้น้าค่อม แฮชแท็กส่งกำลังใจให้พี่บอล และทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถแสดงความคิดเห็นกันใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ